เกาหลีนะคะ ฉะนั้นเราต้องร้องเพลงที่ มันช่วยสอนภาษาเกาหลีทุกๆคนนะ มีใครพูดภาษาเกาหลีได้บ้างไหมคะ สักคำหนึ่ง사랑해요 안녕 งั้นแสดงว่าต้องร้องเพลงนี้ได้ต้องช่วยกันนะคะ มา เจอไอก็มองตาไม่กล้าเข้ามาเปิดใจมัวคิดว่าไม่ไหวเมื่อไรจะคุยได้นะคะจะดูแลเออเองเดี๋ยวตัวต่อตัวเรื่องหัวใจจะคิดว่าไม่ไหว หลักสูตรภาษารักที่สอนให้เธอ จะได้มาเผยความในใจ ร้องไปไหม พูดนะสาระเกและบอกตรงว่ารักใครนั่นนะอนาคตที่อยากตอบก็เธอจะตายไป ลองอามาจะกอดกอดสาระรักรักมาบอกฉันนะสาระเกและที่เราไม่รักกันนั่นนะอนาคตจะให้กอดไม่อยากอะไรเลย จะบอกฉันจะเอาใจทั้งใจ ยกให้เธอเฮ้ยเฮ้ยเอามือขึ้นมาแล้วทำเหมือนสนุกหน่อย ถ้าเธอเป็น ถ้าคิดว่าไม่ไหวเมื่อไรจะคุยได้ราคาจะดูแลเธอเองดูตัวต่อตัวหัวใจถ้าคิดว่าไม่ไหวที่ฉันจะช่วยให้เอามารักสู่ภาษารักอย่างที่สอนให้เธอ จะได้มาเผยความในใจ พูดนะสาระเกและบอกตรงว่ารักใครนั่นนะอนาคตที่อยากกอดเพื่อเธอจะตายไป ลองอามาจะกอดกอดสาระรักรักมาบอกฉันนะสาระเกเราจะยอมไม่รักกันนั่นนะอนาคตจะให้กอดไม่ยากอะไรเลยแค่บอกฉันจะเอาใจทั้งใจ ยกให้เธอ ทุกคนยังไม่ตื่นเลยนะคะ ฟังมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ย ฝึกพูดนะสาระเกและตรงๆว่ารักใครนั่นนะอนาคตที่อยากกอดก็เธอจะตายไป ลองอามาจะกอดกอดสาระรักรักมาบอกฉันนะสาระเกและจะยอมไม่รักกันนั่นนะอนาคตจะให้กอดไม่ยากอะไรเลย แต่ก็พอฉันจะเอาใจให้เธอ ยกให้เธอ อันนี้เหรอ เฮ้เฮ้ โอ้ย เฮ้เฮ้ ซาลังเฮโยค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่พี่เต๋าคิดถึง เมื่อสมัยก่อนก็เลยจะนำมาดิ้นขึ้นมาให้ฟังกัน เธอสะกดชื่อฉันจะให้เธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมากระจกก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมายซื้อพิซซ่ามาสั่งหน้าเธอใกล้ในไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU ใครเข้ามาเธอเข้ามากลมฉันที ตั้งเป็นของเมโลดี้รอเธอ รับประกันว่าฉันจะรักษาเธอหรือไม่ก็ไปเจอในฝันละกันเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ ILOVEYOU เพลงนี้นะคะ หนูก็เคยใช้ไปประกวดในหนึ่งรายการ แต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดแล้ว ใช่ แต่เวอร์ชันนั้นเนี่ย หนูจำยอดวิวไว้แล้ว ถ้ายอดวิวขึ้นนี่โดนนะโดนหมดนี่เลย
ยอดวิวขึ้นเพราะใคร
ไม่ หนูจะไม่บอกพี่เต๋าคนหนึ่งห้ามใครบอกพี่เต๋าเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ใครบอกผมผมให้คลิปเลย เอาแพงต้นไปเลย
วันนี้เขามาเปิดบูธขายแพลงก์ตอนข้างหน้าเนาะ
เมื่อกี้ดูท่าเต้นไม่ทันอ่ะตอนโซโล่อ่ะ อย่างโอ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไร
ฮะเป็นนักร้องแล้วเราต้องมีลมออกจากท้อง
หายใจไม่ทัน อ๋อเป็นเทคนิคที่ทำให้เสียงดี
ใช่ ใช่
อ๋อเมื่อกี้มีท่าเต้นยังไงบ้างอะตอนซ้อมไม่เคยเต้นให้ดูเลยบอกน้ำเต้นให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยอ่ะล้วงอีกแล้ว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 
มันเต้นเยอะแล้วก็เลยไหล
ไม่เป็นไรคนกันเองทั้งนั้น
เราเต้นเหมือนเจ้าของเพลงเขา
ครับ เอาเหรอยังไงเช่น
เพราะว่าเราก็ชอบแบบสงสัยเธอสักอย่างนึงสักอย่างนึงแล้วก็ไปหัวใจเราทำให้มันยุ่งๆนิดนึงแล้วอ๋อหัวใจ
สึก อ่า อ่าฮะ
ติ๊กทำสักพลิกพลิกพลิกแล้วก็เลิฟมีอะไร
อ๋อ
ประมาณนี้
สักท่อนได้ไหมสงสัยเธอจะเกลียดใจฉัน
เดี๋ยวรอตั้งรับกับดนตรีก่อน
โอเคโอเค5 5 6 7 8
คำไม่เคยรัก
อ้าว
ฉันเลยจะบอกให้เธอแค่นี้
มีไหมมีไหม
L O V Y
โอ้โห สุดยอดสุดยอด ไอ้ท่าเนี่ย อะไรนะ สุดยอดเลย
L O V E หนูทำได้นะมันมี
อ๋อ
L O V E แต่
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นอย่างเงี้ย
เอา เพลงมันเร็วอ่ะเพลงมันเร็ว
ใช่ไหม อ๋อน่ารักน่ารัก
อยู่
วันนี้ก็เต้นได้ด้วย
เต้นได้ดิ
วันนี้ว่าจะดีแค่ร้องเพลง
ใคร จะปล่อยให้พี่เต้นคนเดียวในคอนพี่เต้นเรามีสายฝนมีอะไรด้วยโคตรขี้โกงเลย โคตรขี้โกง
เพราะว่ารู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะพี่อยู่มานานแล้ว พี่ก็หาเงินให้ค่ายไปไงเขาค่อยๆคืนมาหน่อย
production ดีๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตกถึงหนูอะ
ถ้าน้องน้ำอยู่ต่ออีกแค่3 ปีเนี่ยน้ำได้มาเป็นกะละมังเลยจริงๆเป็นน้ำแบบลงไปพูดไปอ่างน้ำมาเลยเต้นในอ่างน้ำมาเลย
อ๋อเหรอ อย่าพูดกะละมังเขารู้เลยว่าบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
แดดอีสาน
เอา
แห้งแล้งต้องอาศัยกะละมัง
เป็นอ่างกาจากุชิ
ก็ พี่ก็ไปคุยกับเขาเลยพี่ครับ ผมอยู่กับพี่มาหลายปีแล้วผมขอฝนได้ไหมครับ
อ่ะ เออ
พี่เขาก็ แล้วค่าตัวล่ะเป็นไงอะไรเงี้ยเอาไหมอะไรเงี้ย
เออ เอา
เอา
แล้วเขาหักจากค่าตัวไหมค่าฝนน่ะ
คิดว่าจะหักค่าน้ำไป นะนิดนึงแต่ถ้าน้ำอยู่ต่อเนี่ยอย่างปีนี้ไปขอนะมีคอนเสิร์ตใหญ่อ่ะ
อ่าฮะ
เขาให้มาเลย
จริงเหรอให้อะไร
จริงจริง ให้อะไรก็ได้น้ำขอได้หมดเลยจริง
จริงเหรอ ให้เงิน
ฮะ จริง
เราสองคนอ่ะมันก็หิวอยู่เรื่องเดียวพี่
อะไรนะครับ ไม่จริงคือปีแรกพี่ก็มาด้วยความฝันอย่างเดียวเลยพี่ไม่สนเลยเรื่องเงินอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เฮ้ย
จริงพี่มาตามความฝันอย่างเดียว
ฝันอยากจะเป็นนักร้อง
ใช่นักร้องอยากไปออกอัลบั้มอยากมีเพลงปีที่สองก็ยังฝันอยู่
อืม อ๋อเออ อ่าฮะ
ปีที่สามเริ่มฝันเปลี่ยนไปแล้ว
ฝันอะไรนะ
ฝันเปลี่ยน
เวลาพี่มันมีคำอื่นปะ
อะไร
เปลี่ยน
เปลี่ยนความฝัน
อ่า
อันนี้คือแบบย่อๆแบบวัยรุ่นไง
ฝันเริ่มเบนทางไปแล้ว
ฝันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วว่าความฝันมันกินไม่ได้
อย่า อ๋อ
เราก็เลยต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วย
อ๋อนี่คือ
ใช่
เราเนี่ยมีความฝันอยากเป็นนักร้องแบบ 100%มาก่อนเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็มีความถนัดอื่นในชีวิตเราอย่างเงี้ยหรอเราก็เลยไปเล่นละคร
อ่า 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 ก็ได้คำสอนจากรุ่นพี่เหมือนกัน
อ่าฮะเขาสอนว่าไงพี่
ใช่ ว่าฝันได้อยู่แต่ว่าอย่าฝันนาน
อืม
เดี๋ยวจะไม่มีแดก
ฝันได้อยู่
ใช่
เดี๋ยวฝันนานเดี๋ยวฝันเปลี่ยน
เดี๋ยวฝันเปลี่ยนไป อันนี้แซวเล่นนะครับก็แล้วแต่
ค่ะ
คนแล้วแต่เส้นทางของแต่ละคน
อ่าฮะซึ่งพี่เต๋าก็ประสบความสำเร็จมากได้ข่าวว่าเรื่องล่าสุดเล่น
อะไรอย่างนี้
เล่นกับพี่แพตตี้
Club Friday ไม่ใช่เอา Princess Hour
เอาสิ ไม่จะเอาพูดจะเอาถึง Club Friday เอ้ยไม่ใช่พี่อะจะเอากับพี่แพตตี้ก่อน
อ่า
500 ล้านวิวที่จีน
ใช่
เย้เด้อ
แต่ก็ยังไม่ได้ไปอีเวนท์ที่จีนเลยนะ
อ่ะนะคะแฟนคลับที่นั่งๆอยู่นะคะเราก็ไปตอรอฝั่งจีนเขาเนาะให้มาเรียกพี่เราไปแล้วหนูก็จะไปเป็นพรีเซนเตอร์แพลงก์ตอนที่นั่นเองค่ะ
อ่า นะรีวิวให้ด้วยนะ
ได้
โอเค
เราต้องจ่ายตังค์อีกป่ะเนี่ย
หึ
ต้องจ่ายตังค์อีกเปล่าถ้ารีวิวอ่ะให้พี่อ่ะ
ให้ใครให้ใคร ใครให้ใครจ่าย
ไม่หนูต้องจ่ายตังค์ให้พี่อีกเปล่าค่าครีม
ไม่ต้องจ่ายฟรีให้รีวิวฟรีเลย
เฮ้ย
ปกติ
ไม่กัดฟันนะไม่กัดฟันนะ
ปกติคนรีวิวเนี่ยจะต้องได้เงิน
เออ
น้ำต้องได้เงินจากพี่ไม่ใช่น้ำต้องให้พี่
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าน้ำจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่พี่ก็แบบดูมีดูเท่ไงโอ้พี่ไม่เอาเงินน้อง แต่น้องรีวิวให้พี่
อ้าวแล้วหนูควรจะได้ดิถ้างั้นอ่ะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำก็ควรจะให้พี่เพราะน้ำรีวิวให้พี่
อ๋อเหรอพี่ก้องว่าไง
ใช่
ตามเน้นอ๋อเหรอ คือหนูว่าจริงๆแล้วต้องให้พี่เต๋าแต่ว่าพี่เต๋าใจดีก็เลยหนูก็เลยไม่ต้องให้พี่เต๋าแต่ว่าหนูว่าต้องรีวิวให้ด้วย
อ่ะ เอออ่ะโอเคตามนั้นแหละ เดี๋ยวพี่จะรอดูเดี๋ยวส่งแฮชแท็กมาให้
อืม
สงสัยสอนภาษาไปเยอะคงจะมึนเลยนะให้นั่งพักก่อน
ใช่ค่ะ เบอร์มากเนื้อ
นะ
เพลงกูไปหมดเลย ตอนซ้อมเนี่ยก็จำได้นะ แต่เป็นหาอะไรไม่รู้ขึ้นเวทีทีไร
เอาเป็นเลยนะฮะเราจะสื่อเยอะเด็กมาเยอะเราก็
เป็นหาอะไรไม่รู้เนี่ยไม่หาเนื้อเพลงไม่เคยเจอเลย
อ่า เออ
ไปละไปละหนูรู้สึกหนูพูดไม่รู้เรื่องฝากกับพี่เต๋าไว้
นี่กระเดาไว้น้ำใจเย็น เพิ่ง4 เพลง ใจลอยไปไหนเนี่ยฮะเราอ่ะ
ฝากพี่เต๋าอีก2เพลงเดี๋ยวกลับมาร้องเพลง ด้วยกันต่อ
ได้แล้วไปพักก่อน ไปดูว่าเขารีวิวยังไงนะ
ไปดูเนื้อก่อน จำได้นะแต่ลืมแน่ๆเลยว่ะไปดูเนื้ออีกรอบหนึ่ง
เดินดีๆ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  โอเค